อะไรอ่ะขายเบ ธุรกิจพันล้านนะช่วงนี้
เนี่ย ดูดิขายเงินแดงเลนหนึ่งไว้เบฟ้าโพสต์อย่างงี้เขาเลือนบ้างวะไม่เลือนบ้างเนาะ
โอ้ไม่เลือนไม่เลือน
เป็นหมามันกินได้แต่กระดูกมันไม่กินเนื้อไม่ได้หรอก
ใช่มันเบอร์ 34570 พี่
ว่าไง
ไฟฟ้าอยู่ปะ
ต่อยร้องอะนะ
ใช่ใช่สายร้องอยู่ปะ
มันไม่น่าอยู่มั้งน่าจะอยู่ลองโทรไปดูเลยลองโทรไปดู
เนี่ยแม่มันอะพาแม่มาหาเนี่ย
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับเฮ้ยคุณ
ทันเดอร์ครับ
แม่สายฟ้าใช่ไหม
ทันเดอร์ ทันเดอร์ออนนูตอะพี่
ใช่ครับ
อืม
User joined your channel.
ว่าไงพี่
อ๋ออยู่ในเมืองไหมเนี่ย
ฮะ
อยู่ในเมืองไหมเนี่ยเขา
อยู่ในวอลโซนมือไว้
สวัสดีครับคุณต๊อตติ
เอาเหรอ แม่มึงมา เอาไปคุยกันเกมเดี๋ยวหาว่าเอ็มจี
อะไรแม่ผมคนไหนพี่
ในเกมกูนึกว่าอะไรมึง ไม่รู้ไปทำ story ในเกมเอาน้อง
โอเคพี่รู้เรื่อง
เปิดเข้าเกมมาเขาก็มาเล่นกับพวกพี่เบิ้ง
Sound muted.
ผมเป็นพี่สายฟ้าครับ
เฮ้ย
เป็นพี่ชาย
ไอ้หัวน้ำเงินไปไหนวะ
พี่ชาย
สวัสดีพี่ชายนะครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ แล้วมีหวานใจอะไรยังครับ
เมื่อวานคุณ อืม
โสดครับนี่โสดยาว
เอาดีๆโบ
ใช่เขาโสดยาวอ่ะพี่ลองคุยดิเนี่ย
กูรอแม่ไอ้ฟ้าเลยนะ
เราคือต้อง
โสด
สายฟ้าสายฟ้าเรียกพี่ว่าป้านะ
ศพ
แล้วมีหวานใจยังครับอันนี้ถามสาระเลย
มีแล้วครับมีแล้ว
อยู่เมืองไหนแล้วครับมีแล้ว
ไม่เล่นครับไม่อยู่สักเมืองเลยครับ
ไอโบรู้มือนะความหมายอย่างนี้คือมีผัว OC แล้วเหรอ
โอเคพี่
ความหมายอย่างนี้คืออะไรโบ
อ่า โอเครู้เบอร์พี่
กูไม่รู้ความหมายกูอยากฟัง
ส่งไอ อะไรนะพี่
มีแล้วใช่ไหม
ก็มีข้างนอกไงพี่
เออ
โอเค จบลูกไม่น่าอยู่ครับลูกเดี๋ยวบอกลูกแล้วครับลูกเหม่ออยู่
ใช่ครับคุณลูกตอบข้อความมาแล้ว
เหม่อทั้งวันอะ
แต่เมื่อวานคุณมีเข้ามาด้วยนะตอน
หืม
มีบาก้าเข้ามาที่นี่ด้วย
อ๋อบาก้าคือใครครับแฟนเหรอ
หมาเขา
มันมีบาก้าไง
แม่เขา
ตอนติก็รู้จักนี่
พี่บาก้า
ไม่แล้ว เป็นแฟนกับเขาเหรอ
เอ้า
เป็นลูกครับเป็นลูก
อ๋อเป็นลูกบาก้าเหรอ
ใช่ครับ
ก็ถามพ่อเขาดิพ่อเขาชื่ออะไรพี่
พ่อชื่ออะไรครับ
บังเทนครับ
อันนั้นบังเพนอันเนี้ยบังกู ไปเถอะกูจะไปอย่าบังกูดิกูจะไป โอ้โห
ไปแล้วจู้ ไม่เยอะแยะ
ไอโบไปไหนไปบอโซนปะ ไปรับไอ้ฟ้า
ไปทำอะไรพี่
ไอ้เฮียก็ไปหาไอ้ฟ้าไงเอ้ยใครลงเอ้ยเต็มไหมเนี่ย ครับดิคนนึง ขับไปหาไอ้ฟ้าดิ อ๋อหัวเราซี มึงหัวล้ออะไรกัน
ถึงว่าโซ่เดี๋ยวผมไปแล้วพี่ตอน
โอเค